เดี๋ยวก่อนครับทุกคน ผมมีหลักฐานว่าไม่ใช่คุณพิมพ์ นี่คือลูกน้องผม ผมไปเบิกตัวเข้ามา ซึ่งเขามีหลักฐานว่า มันเขาไม่คุณพิมพ์ไม่มีมูลเหตุในการที่จะทำเรื่องอย่างนั้นหรอก อีกอย่างหนึ่งไทม์ไลน์ของคุณพิมพ์นั้น ไม่ตรงกับไทม์ไลน์ที่คุณแม็กซ์เสียชีวิต หมายความว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณพิมพ์จะเป็นคนทำนะครับ
เอองั้นเดี๋ยวเราวันนี้เราพอก่อนไหมไหนๆมันก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวเรารอเบาะแสจากพรุ่งนี้ใหม่ วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนเถอะ อืม งั้นเดี๋ยวพวกฉันกลับบ้านก่อนนะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เสียหนังเสียก่อนตายไหม
เออพิมพ์เมื่อวานเป็นไงบ้างหลับสบายเปล่า
เออก็สบายดีนะ
อืมก็ดี เมื่อวานเรื่องปวดหัวก็เยอะละ
อืมในเคสอะไรก็ไม่รู้
ช่วงนี้มันมีแต่ข่าวรุนแรงเต็มไปหมด
อืม
เฮ้ยพิมพ์ดูข่าวนี้ดิ
นายอำเภอชื่อดังขวัญใจประชาชนถูกฆาตกรรมตายคาบ้านพักส่วน
ใช่ของนายอำเภอคนนั้นไหมอ่ะ
เออจริงด้วยเมื่อวานยังเห็นอยู่เลยไม่ใช่หรอทำไมวันนี้โดนแล้วฆ่าแล้วอ่ะ
ตัว ขณะนี้ยังไม่ทราบผู้ต้องหาหากมีข้อมูลอะไรจะแจ้งให้ทราบภายในภายหลังค่ะ
นั่นสิแล้วทีนี้เราเอาไงกันต่อดีเนี่ย
เออแต่จะว่าไปวันนี้ไอ้ออมมันมาช้าก็แปลกนะ
อืมปกติก็ต้องมาเร็ว
ออม
ฮะ
เธอใช่ไหมที่เป็นคนฆ่าในอำเภอเขารู้กันหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อนเดี๋ยว
อะไรอ่ะมีหลักฐานอะไรอ่ะ
สวัสดีจ้านายจ๋ามีจดหมายมาส่งจ้ะ
ฉันว่าน่าจะเป็นหลักฐานอีกชิ้นนะ
จดหมายเหรอ
อืมคิดว่าใช่น่ะ ลองแก้ดูไหมลองแก้ดูก็ไม่เสียหายนี่
อืมเผื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง จากโจทย์ข้อนี้นะคะ เราจะเริ่มจากการหา x และ y ก่อนค่ะ เราจะนำสมการที่สองนะคะ ลบกับสมการที่หนึ่งค่ะ เนื่องจากเราไม่อยากให้ตัวเลขมีการติดลบนะคะ เราจะได้เป็น x ลบกับ x ค่า x จะหายไปนะคะ สอง y ลบ y ได้เป็น y ค่ะ ต่อไปนะคะได้เป็น สามสิบสี่ ลบกับ ยี่สิบห้า จะได้เป็น เก้า ค่ะ y ได้เท่ากับ เก้า นะคะ เราจะแทน y เท่ากับ เก้า นะคะ เข้าไปในสมการที่หนึ่งค่ะ เราจะได้เป็น x บวก เก้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ค่ะ เก้า นะคะที่บวกอยู่ย้ายฝั่งค่ะ จะได้ติดเป็นค่าลบ จะได้เท่ากับ x เท่ากับ ยี่สิบห้า ลบ เก้า ค่ะ x เท่ากับ สิบหก ค่ะ ต่อไปนะคะ เรายังต้องหา z อยู่ ดังนั้นค่ะ เราแทน y เท่ากับ เก้า ค่ะ เข้าไปในสมการที่สามค่ะ เราจะได้เป็น เก้า บวก สี่ เท่ากับ z ค่ะ จะได้เป็น สิบสาม เท่ากับ z นะคะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราจะได้นะคะคือ x เท่ากับ สิบหก y เท่ากับ เก้า ค่ะ และ z เท่ากับ สิบสาม ค่ะ
อืมพี่หลังจดหมายอ่ะมันมีเขียนคำว่า name แล้วก็ เอ บี ซี ด้วยอ่ะ ถ้าอิงตามลำดับอักษรนะนะ มันก็จะได้ P I M มันก็เป็นพิมพ์อะ <laughs> ในเมืองนี้มันก็ไม่ใช่แกขนาดชื่อพิมพ์อะนะ
เออรู้กันหมดแล้วก็ดีเดี๋ยวจะฆ่าให้หมดนี่เลย
หยุดนักสืบพิมพ์
เฮ้ย
อย่าทำให้เรื่องมันบานปลายไปมากกว่านี้เลย
เฮ้ยเช็ด
ไปจับมาครับนายอำเภอ
อุ้ยรำคาญ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าทำให้เรื่องมันบานปลายไปแบบนี้เลย
ไอ้นี่เฮ้ยมันเพิ่งตลก
เฮ้ยไปไหน
ข่าวสลดเย็นนี้ หนึ่งในสมาชิกของสำนักงานนักสืบชื่อดัง ถูกวิสามัญโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ เนื่องจากพยายามหลบหนี หลังจากได้ทำการสังหารนายอำเภอ มูลเหตุ เนื่องจากพยายามฮุบสมบัติของทายาทเศรษฐีหมื่นล้าน มิกกับแม็ก จบข่าวในวันนี้ ขอบคุณครับ